ก็หยิบฟิดเดิลออกมาสี จนเสียงดนตรีดังก้องไปทั้งป่า ไม่นานนัก เสียงดนตรีก็เข้าไปหูของหมาป่า หมาป่าสองตัววิ่งเหยาะๆออกมาจากพงไม้
อ้าวหมาป่ามาไหนข้าไม่อยากเป็นเพื่อนแบบนี้สักหน่อย โอ้โหท่านนักดนตรีท่านเล่นดนตรีได้ไพเราะเหลือเกินข้าอยากเล่นเหมือนท่านบ้างจัง ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกแค่ทำตามที่ข้าบอก เจ้าเห็นก้อนหินก้อนนั้นไหมเดินตามข้ามาสิเจ้ายื่นลูกสาวสองของข้าของเจ้าออกมา
เมื่อหมาป่ายื่นอุ้งเท้าออกมา นักดนตรีรีบนำเชือกมัดอุ้งเท้าตรึงกับก้อนหิน
รอข้าอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวข้ากลับมา ตาเหลือตั้นตาเหลือตั้นตาเจ้าบัตตั้นมันนักเจ้าบังคู
ว่าแล้วนักดนตรีก็เดินจากไป พร้อมกับบ่นกับตัวเองว่า
เฮ้ยเวลาช่างผ่านไปอย่างช่างช้านักจริงๆในป่าแห่งนี้เราน่าจะหาเพื่อนเสียหน่อย
ว่าแล้วก็หยิบฟิดเดิลออกมาสีเหมือนอย่างเคยเสียงดนตรีดังก้องไปทั้งป่า ทันใดนั้นเสียงดนตรีก็ไปเข้าหูของแมวป่า
อ้าวแมวป่ามาไหนข้าไม่อยากเป็นเพื่อนแบบนี้สักหน่อย โอ้โหท่านนักดนตรีถ้า ล่นดนตรีได้แล้วก็ข้าอยากหาเล่นมั่งจัง ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกแค่ทำตามที่ข้าบอก เจ้าเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหมเดินตามข้ามาสิ เจ้ายื่นอุ้งเท้าทั้งสองข้างของเจ้าออกมา
ป่ายื่นอุ้งเท้าตามที่นักดนตรีบอก ทันใดนั้นนักดนตรีก็นำเชือกมัดอุ้งเท้ากับต้นไม้ไว้
เจ้ารอข้าอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวข้ากลับมา ได้เลยได้เลยท่านข้าเดี๋ยวเชื่อฟังท่านเหมือนนักเรียนเชื่อฟังครู
ว่าแล้วนักดนตรีก็เดินจากไป ก็ยังบ่นกับตัวเองเหมือนอย่างเคยว่า
เฮ้ยเวลาช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้านัก จริงๆในป่าแห่งนี้เราน่าจะหาเพื่อนเสียหน่อย
ว่าแล้วก็หยิบฟิดเดิลออกมาสิ จนเสียงดนตรีดังก้องไปทั้งป่า ไม่นานนัก เจ้าหมีก็เดินออกมา
อ้าวหมีมาไหนข้าไม่อยากได้เพื่อนแบบนี้สักหน่อย โอ้แต่ถ้าทำจะดีท่านเล่นดนตรีได้ไพเราะเกินข้าอยากเล่นเหมือนท่านบ้างจัง ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกแค่ฉัน เจ้าทำอะไรได้บ้างล่ะ ข้าจะเต้นเก่งมากเลย ดูข้านะ พอแล้วพอแล้วข้าเชื่อแล้วข้าสอนท่านก็ได้ เจ้าเห็นถ้ำตรงนั้นไหมเดินตามข้ามาสิ เจ้านั่งลงและกางแขนของเลกา
เมื่อหมีกางแขน เหมือนหุ่นไล่กา จากนั้นนักดนตรีก็มัด ตรึงกับปากถ้ำไว้
รอข้าอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวข้ากลับมา ได้เลยได้เลยท่าน ข้าจะเชื่อฟังท่านเหมือนนักเรียนเชื่อฟังครู
จากนั้นนักดนตรีก็เดินจากไป พร้อมกับบ่นกับตัวเองว่า
เฮ้อ เวลาช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้านัก จริงๆในป่าแห่งนี้เราน่าจะหาเพื่อนเสียหน่อย
ว่าแล้วก็หยิบฟิดเดิลออกมาสิ ทันใดนั้นเสียงดนตรีก็ไปเข้าหูของหมู หมูทำจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตออกมา
อ้าวหมีมาไหนข้าไม่อยากได้เพื่อนแบบนี้สักหน่อย โอ้โห ท่านนักดนตรีท่านเล่นดนตรีได้ไพเราะเหลือเกิน ข้าอยากหัดเล่นแบบท่านบ้างจัง ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก แค่ทำตามที่ข้าบอก เห็นก้อนหินก้อนนั้นไหม เดินตามข้ามาสิ ฮะ เจ้านั่งพิงให้สบายใจก่อน
เจ้านั่งพิงให้สบายใจก่อน นักดนตรีบอกกับหมู หมูนั่งพิงก้อนหินอย่างสบายใจ เมื่อเห็นว่าหมูนั่งพิงแล้ว นักดนตรีนำเชือกมัดกับก้อนหินไว้
เจ้ารอข้าอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวข้ากลับมา ได้เลยท่าน ได้เลยท่าน ข้าจะเชื่อฟังท่านเหมือนนักเรียนเชื่อฟังครู
ว่าแล้วนักดนตรีก็เดินจากไป เขาก็ยังบ่นกับตัวเองเหมือนอย่างเคย
เฮ้ย เวลาช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้านัก จริงๆในป่าแห่งนี้ เราน่าจะหาเพื่อนเสียหน่อย
ว่าแล้วก็หยิบฟิดเดิลออกมาสิ ทันใดนั้นเสียงดนตรีดังก้องไปทั้งป่า ไม่นานนักก็ไปเข้าของหูของกระต่ายน้อย กระต่ายน้อยออกกระโดดออกมาจากพุ่มไม้
อ้าวกระต่ายมาไหนข้าไม่อยากได้เพื่อนแบบนี้กระต่ายกระต่าย โอหัสดนตรีท่านเล่นดนตรีที่เกินข้าอยากเล่นเหมือนท่านบ้างจัง ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกแค่ทำตามที่ข้าบอก เจ้าเห็นต้นไม้ต้นนั้นไหมเดินตามข้ามาสิ
กระต่ายน้อยกระโดดตามนักดนตรีไป
เจ้ายื่นอุ้งเท้าทั้งหนึ่งข้างของเจ้าออกมา เจ้ากระโดดให้ครบยี่สิบรอบ
เมื่อกระต่ายน้อยยื่นเท้าออกมา นักดนตรีก็นำเชือกมัดตรึงกับต้นไม้พร้อมบอกกับกระต่ายว่า
เจ้ากระโดดให้ครบยี่สิบรอบนะ ได้เลยได้เลยท่านข้าจะเชื่อฟังท่านเหมือนนักเรียนเชื่อฟังครู
จากนั้นนักดนตรีก็เดินจากไป ส่วนกระต่ายน้อยก็กระโดดรอบต้นไม้ยี่สิบรอบ จนเชือกพันกับต้นไม้ จนกระต่ายน้อยขยับเคลื่อนไม่ได้ นักดนตรีก็ยังบ่นกับตัวเองเหมือนอย่างเคย
เฮ้อเวลาช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้านัก จริงๆในป่าแห่งนี้เราน่าจะหาเพื่อนเสียหน่อย
นักดนตรียังไม่ลดละความพยายามที่จะตามหาเพื่อน ดนตรีหยิบฟิดเดิลออกมาสีอีกครั้งเสียงดนแต่คราวนี้นักดนตรีโชคดีกว่าคราวก่อนๆขณะที่เขาสีดนตรีอยู่นั้น เสียงดนตรีดังไปถึงหูคนตัดฟืนผู้ยากจน คนตัดฟืนเมื่อได้ยินเสียงดนตรีละจากการทำงาน แล้วเดินตามหาเสียงดนตรี
อ้ โอ้โหน่ารักตอนดีตั้งเล่นตอนดีไปให้ไพเราะเหลือเกินข้ายังไม่เคยได้ยินเสียงไพเราะแบบนี้มาก่อนเลย ในที่สุดข้าก็ได้เพื่อนที่เป็นมนุษย์ไม่ใช่สัตว์เพราะสัตว์เล่นดนตรีไม่ได้ เจ้าอยากเล่นไหมล่ะเดี๋ยวข้าสอนให้
นักดนตรีสอนคนตัดฟืนเล่นเล่นดนตรี ขณะที่เขากำลังสอนคนตัดฟืนเล่นดนตรีอยู่นั้น เหล่าสัตว์ทุกตัวที่ถูกมัดไว้ต่างดิ้นรนจนสุดกำลัง และตามหานักดนตรีด้วยความโมโห ในที่สุดเหล่าสัตว์ต่างๆก็มาเจอนักดนตรี สัตว์ทุกตัวเห็นนักดนตรีมุ่งจะเข้าไปเอาชีวิต เมื่อคนตัดไม้เห็นดังนั้น
หยุดนะใครทำร้ายเขาต้องเจอกับข้า
สัตว์ทุกตัวได้ยินดังนั้นตกใจกลัว แล้วยืนนิ่งแล้วก็นั่งลง
ขอบคุณนะที่ช่วยชีวิตข้าในคราวนี้
นักดนตรีกล่าวขอบคุณคนตัดฟืนที่ช่วยชีวิต แล้วก็เล่นดนตรีเพื่อแสดงเป็นการขอบคุณ แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้เล่นดนตรีคนเดียว เขามีเพื่อนมากมาย มาบรรเลงดนตรีในป่าพร้อมกับเขา
สี่ Sing, sing together, melody, melody, sing. Sing, sing together, melody, melody, sing. Sing, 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 sing. Sing, sing together, melody, melody, sing. Sing, sing together, melody, melody, sing. Sing, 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 sing. นิทานเรื่องนี้จบลงแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดังๆเลยค่ะ ปรบมือดังๆเลย น่ารักมาก